สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ได้ส่งผลกระทบต่อชีวิตของผู้คนในทุกด้าน อย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน ทั้งผลกระทบด้านสุขภาพ ด้านสังคม และด้านเศรษฐกิจ รัฐบาลได้ออกมาตรการเยียวยาช่วยเหลือประชาชนและภาคธุรกิจ เพื่อลดผลกระทบที่เกิดขึ้น โดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีความห่วงใยและรับรู้ถึงความเดือดร้อน ซึ่งไม่เฉพาะแต่ภาคเกษตรเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงประชาชนในวงกว้าง จึงได้เร่งให้ความช่วยเหลือในด้านต่างๆ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของเกษตรกรและประชาชน โดยเดินหน้าโครงการแบ่งปันน้ำใจเกษตรไทยสู้ภัยโควิด -19 ภายใต้แคมเปญ ยามประเทศมีภัยเกษตรไทยพร้อมเป็นกองเสบียง แบ่งปันและส่งมอบสินค้าเกษตรให้กับบุคลากรทางการแพทย์ และประชาชน 41 จังหวัดที่ได้รับผลกระทบ ส่งเสริมกระจายสินค้าเกษตรช่วยเกษตรกร ผ่านแพลตฟอร์มต่างๆ ทั้งออนไลน์และออฟไลน์ จับมือพันธมิตรอาทิ ททบ 5 Lazada Shopee และ Makro ระบายผลผลิตให้แก่เกษตรกร พร้อมทั้งจับมือกระทรวงกลาโหม รับซื้อผลผลิตทางการเกษตร สนับสนุนพื้นที่จำหน่ายนำร่องหน้าค่ายทหาร หน่วยงานในสังกัด 42 แห่ง 25 จังหวัด เปิดแนวรุกสมุนไพรฝ่าแนวรบโควิด -19 จับมือกระทรวงสาธารณสุขและสภาการแพทย์แผนไทย ระดม 6,000 คลินิก และแพทย์แผนไทยกว่า 3,000 คน พร้อมฮอตไลน์สายด่วน ใช้สมุนไพรและตำรับยาไทย ร่วมรักษาผู้ป่วยโควิด -19 ส่งเสริมการผลิตพืชผักและสมุนไพร 7 ชนิด โดยเฉพาะการขยายเพิ่มจำนวนต้นพันธุ์ฟ้าทะลายโจร ซึ่งมีคุณสมบัติรักษาผู้ป่วยโรคโควิด -19 ให้มีปริมาณมากเพียงพอสำหรับส่งต่อและกระจายต้นพันธุ์ แจกจ่ายให้กับกลุ่มเกษตรกร วิสาหกิจชุมชนผู้ปลูกและแปรรูปพืชสมุนไพร และเป็นการเปิดโอกาสให้พืชสมุนไพรไทย ได้ขยายออกสู่ตลาดอุตสาหกรรมและส่งออกได้มากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ได้ออกมาตรการช่วยเกษตรกร โดยกองทุนปรับโครงสร้างการผลิตภาคการเกษตร เพื่อเพิ่มขีดความสามารถทางการแข่งขันของประเทศ ขยายเวลาชำระหนี้ และงดเว้นค่าปรับกรณีผิดนัด พร้อมปรับแผนการชำระหนี้ให้แก่เกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 เพื่อคลายความกังวลใจและลดภาระเป็นการชั่วคราว ตลอดจนคุมเข้มและยกระดับมาตรการด้านสุขอนามัยและโลจิสติกส์ เพื่อสร้างความเชื่อมั่นแก่ประเทศคู่ค้า ส่งผลให้การส่งออกสินค้าเกษตรไทยยังเติบโตอย่างต่อเนื่องท่ามกลางวิกฤตการณ์ที่เกิดขึ้น กระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมสนับสนุนและร่วมมือในการแก้ไขปัญหาโควิด -19 และขอยืนเคียงข้างเกษตรกรไทยและทุกท่าน เพื่อต่อสู้กับวิกฤตการณ์ร้ายแรงนี้ไปด้วยกัน และเชื่อมั่นว่าด้วยความพยายามของทุกภาคส่วน จะช่วยให้พวกเราผ่านวิกฤตนี้ไปได้ สามารถฟื้นฟูคุณภาพชีวิต สังคม และเศรษฐกิจของประเทศไทย กลับสู่สภาวะปกติอย่างรวดเร็ว ด้วยกำลังใจอันเข้มแข็ง และหัวใจที่แข็งแกร่งของทุกฝ่ายไปพร้อมกัน